ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เรียกเรียกเรียก เรียกของหนึ่ง ไม่รู้ไม่รู้ไม่ ไม่ได้ เรียกเรียกเรียก ของหนึ่งสองสามสอง สามตัวนี้ ตัวเออ เออ เสียงเสียงเสียง เสียง เสียงจะจะใครรู้ตัวนี้ใครรู้ใจใครรู้ตัวใจเลย อ่า ใครรู้ตัวใจอ่ะ ใครรู้ตัวใจอ่ะ
ก็ร้องเพลงสิต้องร้องเพลงก่อน
ให้เอามาให้หนูมา
ก็เนี่ยถ่ายอยู่ตอนเนี้ยถ่ายอยู่
ใครดูนะคะ
อ่าอ่าร้องเพลงสิร้องเพลง
อยากอยากอยาก อยากอยากหาได้ ไม่ไม่ดูได้อยู่
อ่ะถ่ายให้ยายพีดู อ่ะเรียกยายพีดิ เดี๋ยวถ่าย
ตาเชีย
ยายพี
ตาชี
ตาช่วย
ตาช่วย
คิดถึงหนูไหม
ให้เขียนดูไว้
คิดถึงพลอยใสไหมคะ
เป็นมันใช้ไหมคะ
มาหาพลอยใสเร็ว
บาด้วยเร็ว
มองกล้องหนึ่งมองกล้อง
รักนะ รักนะ รักนะก่อน
เอามาจะดู
รักนะจุ๊บจุ๊บเก่งมาก
อ่ะร้องเพลง
ดู
อ่ะร้องเพลงก่อนร้องเพลงก้าบก้าบก้าบ
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
มองกล้องให้ดี
ตาตาไม่ถ่ายแล้ว bye bye แล้ว bye bye ก่อน bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
bye bye กล้องก่อนแล้ว
ห้าบาท
นี่นี่ bye bye นี่นี่ bye bye ส่งจูบส่งจูบ เจอกันใหม่นะ เจอกันใหม่นะก่อน
จะมานะ